สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งหญ้าในสวนที่ผมดายออกเมื่อช่วงบ่ายนะครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงช่วงสี่โมงนะครับ นี่ก็ผมใช้เป็นจอบนะครับ ดายออกนะครับ จกธรรมดาเรานะครับ ก็สิมีเศษพวกหญ้าแหน่นะครับ อันนี้อยู่ในสวนนะครับ ก็คือดายออกหว่างช่วงบ่ายนะครับ ก็สิพามาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ซุมที่ดายออกนะครับ สิเป็นประมาณนี้ครับ ผมก็ปักไม้ไว้ทิ้งบ่อนนั้นนะครับ เฮ็ดไปทีละน้อยละน้อยนะครับ เดี๋ยวมันก็เบิดเองนะครับ เดี๋ยวมันก็แปนออกเบิดนี่นะครับ ก็สิพามาเบิ่งนะครับ ผมปักก็ประมาณนี้นะครับ ปักไว้ก็ช่วงนี้นะครับ ปักไว้ว่าเจ้าของได้ถึงใดถึงใดก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นทางย่างออกไปพุ้นนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ซุมนั้นยังรกอยู่นะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้ดายออกเบิดนะครับ นี่ที่ผมดายหญ้าออกก็คือว่าผมก็สิปลูกผักนะครับ อ่า ผักที่ปลูกก็สิเป็นผักพวกตงกุ้งพวกหมู่นี้นะครับ ก็สิลองปลูกเบิ่งนะครับ ปลูกบ่หลายนะครับ กะว่าประมาณช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็ดายไว้รอแดดนะครับ ถ้ามื้อใดแดดร้อนร้อนมา มันก็สิค่อยแห้งไปแล้วก็สิกวาดสุมนะครับ ค่อยเอาคาดเอาหยังมาขูดมาต้อมกันก็สิสุมนะครับ มันก็สิแปนกว่านี้นะครับ มันก็สิบ่รกนะครับ ครับบรรยากาศนี่ก็บ่มีก้อนขี้ฟ้าก้อนขี้เมฆเลยนะครับ ท้องฟ้าแปนดีนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ หลายหม้องหลายบ่อนเพิ่นก็ตัดอ้อยกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ รถอ้อยเพิ่นก็กำลังทยอยอ้อยไปขายกันนะครับ ก็ช่วงนี้แดดก็เริ่มอ่อนแหน่แล้วนะครับ สี่โมงก็ถือว่าแดดบ่แจ้ปานใดนะครับ ในสวนบ่อนนั้นผมก็เคยไปรีวิวถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ ก็สิมีอยู่นี่ถึงสุดพู้นนะครับ ที่มีอยู่หม้องที่ผมไปถ่ายลงในเพจ Facebook กะตรงนั้นนะครับ กะค่อยเฮ็ดค่อยหยังไปเดี๋ยวมันก็เสร็จเองมันนะครับ นี่ผมก็รอแดดมาจะจัดก็ที่กวาดหลุมนะครับ ส่วนผ้าล้อมก็มีแล้วนะครับ ผมก็สิลองปลูกเบิ่งนะครับ ปลูกธรรมชาตินะครับ แบบบ่ฉีดยาฉีดหยังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็พามาเบิ่งหญ้าในสวนที่ดายไว้ช่วงบ่ายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ